ย้อนไปข้อ 3 กับข้อ 4 นะคะ เหมือนเดิมเลย การหารที่ตัวหารมีสามหลัก
โอเค ไป พี่เตตั้งเลยลูก ตั้งเลยครับ 900 เราก็ประมาณเป็น 900 เลยนะ ตัวนี้นะ โอเคนะ
ใช่
ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเลย อันนี้ก็ประมาณเป็นสักคร่าวๆก็ 200 เล่นๆ อ่ะ 900 อ่ะ พี่เตเขียน 900 เท่าไหร่
905
ตัวตั้งเป็น 3,000,000
74
474,000 กี่ร้อยคะ 666 โอเค อ่ะ แม่เก้า คิดแม่เก้าเล่นๆก็ต้องดูสี่หลักนี้ใช่ไหม เพราะสามหลักมันไม่ถึงใช่ไหมคะ
ใช่
9อะไรได้ 34 ได้อะไรคะ ถ้า 94 ได้เท่าไหร่
94 74
94 30 เท่าไหร่ 94 30 เท่าไหร่ลูก 94 36 เกินใช่ไหม ดังนั้นได้แค่อะไร ได้แค่อะไร ถ้า 4 เกินก็ต้องคูณแค่อะไรลูก 3 อ่ะ ลองที่ 3 5 15 ทด 1 อ่ะ ได้ 2,000 เท่าไหร่คะ 2,715 ได้แค่นี้แหละ ถ้าอีกอันนึงเกินไหมคะ เกินไหม เกิน อ่ะ เอาได้แค่เท่าไหร่คำตอบ 3 พี่เตต้องใส่ 3 ตรงนี้ลูก 3
3
ได้เท่าไหร่ เอาไปใส่ด้านล่าง 2,000 นี้
2,000
เนี่ย 2,000 เท่าไหร่ลูก ลบกัน 14 ลบ 5 ได้
9
เหลือ 6 ลบ 1 ครับ พอเขายืมไปแล้ว เหลือ 6 ลบ 1 อย่าลืมตัวทด 6 ใช่ไหม 6 ลบ 1 ได้ 6 ลบ 1 ครับ เพราะเมื่อกี้ 4 มันมาขอยืม 7 ไปแล้วใช่ไหม จะเหลือ 6 ใช่ไหม
ใช่
6 ลบ 1 ได้
6
6 ลบ 1 ได้
6 ลบ 1 ได้ 5
5 โอเค อันนี้เป็น 14 ใช่ไหมคะ 14 ลบ
ใช่
7 ได้
1
14 ลบ 7
2 1 5 6 7
7 ถูกต้อง เหลือ 700 กว่า อ่ะ ดึงอะไรลงไปอีกตัวต่อไปเลขอะไรคะ
6
ดึงเลข 6 ลงไป การหารจะง่ายมาก แค่ตั้งใจ เดี๋ยว อ่ะ ข้อต่อไปค่ะ 9 9อะไรได้ 75 ใช่ไหม 9 อะไร เอาลองคิดเล่นๆซิ 9 อะไรได้ 75
9 อะไรได้ 75
98
ใช่
98 เท่าไหร่
98 72
99
99
ถ้า 99 ได้เท่าไหร่ 99 ได้เท่าไหร่ลูก
99 ได้ 72 เอ้ย ก็พูดผิด 81
99 81 เกินไหม เกิน 7,000 ไหม เกิน ดังนั้นได้แค่ 7 ใช่ไหมคะ ก็ต้องเอา 905 เนี่ย คูณ 7 อ่ะ ลอง 75 คูณเลยครับ คูณด้านข้างเลย เดี๋ยวนะ 7 0ได้0อย่าลืมตัวทดตัวทดอีกตัวหนึ่งคือเลขอะไร ใจเย็นๆ เอาไหมลูก7 5 35ทด3 7 0ได้0บวกตัวทดอีก3เป็น3ตรงนี้ใส่3ลูกไม่ใช่0ใช่ไหม
สอง
อ่ะพี่เตใส่แล้วลูก พี่เตใส่3ตรงนี้ครับ
สาม
9 9 5
9 5 35
9 5
เอ้ย 9 9 5 45
45เอ้ยไม่ใช่95 97ถูกต้องแล้วลูก97 63น้องใส่ถูกแล้ว97 63ได้ 6,000 เท่าไหร่คะ6,335ไหนดูตัวตั้งเราสิ7,596ใช่ไหมคะ
ใช่
7อ่ะพี่เตใส่7ด้านบน7ใส่คำตอบ7ด้านบนลูก
ใช่
เอา7มาใส่บนนี้ได้เท่าไหร่6,000เท่าไหร่พี่เตใส่เลย
36
เขียน6,335ลบกันลูก แปลว่า7ไม่ได้ต้องเอาอะไร เหลือเยอะไหมเหลือมากกว่าตัวหารใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ดังนั้นไม่ได้7ไม่ได้ก็ต้องเอา8นะลองคูณ8เอาลองเอา905คูณ8สิลูก
เก้าห้า
การหารเราต้องฝึกคูณใช่ไหมคะ
หก
8 5
8 5
4
4
8 5
8 8 5 45
8 5 40ลูก
40
ทด4 8 9ได้7,200
7,200
โอเคดังนั้น7ไม่ได้ก็ต้องเอาอะไร8น้องใส่ 8ข้างบน
8
ได้เท่าไหร่ 7,000 เท่าไหร่ใส่ข้างล่าง 7,240เอาใส่เลยลูก 7,240ใส่เลยครับ ลบกัน9ลบ4ได้ ได้เท่าไหร่ครับ9ลบ4
9 ลบ 4
ได้
3
5
5
ใจเย็นๆ9ลบ4ได้5 5ลบ2ได้5ลบ2ได้
3
ดึงอะไรลงไปอีกตัวหนึ่งตัวถัดไปครับเลขอะไรครับ1ตัวดึงลงไปเลย6เลขอะไรลูก เลขอะไรคะ
6
6ดึงไป 3,566ตั้งหาร905นะ9อะไรได้35
9อะไรได้หารได้55
9อะไรได้35
9 5 45
9 3 27 9 4 เกินไหม
9 4 36 เกิน
ดังนั้นได้แค่อะไร
ได้แค่สาม
3ใช่ไหมคะ นี่คูณ3เนี่ย
ใช่
เห็นไหมคะ ได้คำตอบแล้วไม่ต้องคูณเพิ่ม ใช่ไหมลูกใส่3ข้างบน
สาม
พี่เตครับ ใส่3ข้างบน ได้ 2,000 เท่าไหร่ใส่ไปเลย 2,715 ใส่ตรงนี้ครับ ลบกัน6ลบ1ได้6ลบ1ได้15ลบ7ใช่ไหมคะ
ก็
15ลบ7นะลูก15ลบ7
แปด
8โอเค ดึงอะไรอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วลูกจะได้คำตอบแล้วครับ ดึงอะไรลงไปอีกตัวหนึ่ง6ดึง6ลงไปอีกตัวหนึ่ง6ครับตรงนี้ครับพี่เต้
อืม
ดึงลงไปข้างล่างแบบนี้ใส่6ตรงนี้ลูก พี่เต้ใส่6ครับ
สี่
ใส่6ตรงนี้9อะไรได้85
ก็เลยได้ 85ก็8
9อะไร
72
99
ก็71
ได้9อีกตัวหนึ่งใช่ไหมลองเอา909คูณ9เอ้ย905คูณ9ลองดูมันจะเกินไหม4ใช่ไหม90 99 81เกินไหมไม่เกินดังนั้นตัวสุดท้ายได้อะไรลูกได้9ที่เราหาได้ 8,000 เท่าไรใส่สิ จะลบแล้วตัวสุดท้ายครับ 8,145พี่เตใส่ 8,000 8,000 ครับ 8,145อับดูเลย
เอ้ย
ได้เท่าไร905คูณ9ได้
8,145
8,145ไปใส่ตรงนี้ครับ 8,145ลบกัน
กี่นาทีแล้วเนี่ยโห8 นาที
11นี่เป็น11ใช่ไหมคะ11ลบ4ครับ เท่าไหร่
ไหน ไหนคนดูขึ้นมา
11ลบ4ได้เท่าไหร่
7
อันนี้เหลือ4 4ลบ1ได้4ลบ1ได้เท่าไหร่ครับ
4ลบ1 ได้ 3
เพราะว่าเขายืมไป 1ได้3เศษคือ300อะไร
371
370ตอบ 3,839 ตอบเลยครับเอาคำตอบด้านบนไปใส่เลยเศษอยู่ข้างล่างนี่ เต้ใส่ช่องตอบใส่ช่องตอบ
200
3,000
อันนี้ก็นานเหมือนกัน
เศษครับเศษ